กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมตาลาดบังนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Line Rangers ครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมมีกลุ่มดีๆ มาแนะนำเป็นกลุ่มที่ให้คำตอบได้ทุกอย่างเกี่ยวกับเกม Line Rangers เป็นกลุ่มซื้อขายและพูดคุยของแอดดินใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มหรือพูดคุยเกี่ยวกับเกม Line Rangers ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจ ID เกม Line Rangers ป้ายเหลืองเวล2ถึงเวล3หรือสนใจอยากเติมเกม เติมบี้ เติมแพ็คก็ทักเฟซแอดดินไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับ เติมง่ายปลอดภัยและไม่มีการ refund แน่นอนครับผม รับประกันความปลอดภัยจากคุณอาทิตย์ ไปรับชมคลิปต่อกันเลยครับ วันนี้ผมมาทำตามสัญญาครับผม ผู้ติดตามครบ 700 คนแจกเอลซ่าป้ายเหลืองครับ ผมจะขึ้นรูปไปดูนะครับ ตอนนี้เราจะสุ่ม 10 ครั้งครับผม เราจะหา1ใน 10 ครับ ผู้โชคดี เราไปดูกันครับว่าใครเป็นผู้โชคดีคนแรกครับผม วันนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด 256 คนครับ เราหาคนแรกเลยนะครับ หา1ใน 10 ครับผม เราจะสุ่ม 10 ครั้งครับ ครั้งที่1ครับ เราลุ้นดูครับว่าเราจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่ เราลุ้นครับผม หมายเลข 20 10 หมายเลข13ครับผมรอบแรก หมายเลข13 ครั้งที่2ครับ เราสุ่มหมายเลข3เราจะคัดออกเลยนะครับ โอเค ครั้งที่2ครับผม เราลุ้นดูครับว่าจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่ หมายเลข19190ครับผม หมายเลขรอบนี้ ครั้งที่2 190เราก็จะไปลบหมายเลข190ออกนะครับ190ลบออกครับผม ต่อไปเลยครับ ครั้งที่3ครับผม เราจะลุ้นดูนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีคนที่3หมายเลข100 100 90 97ครับผม ครั้งที่3ได้หมายเลข97เราก็จะไปลบออกเหมือนเดิมครับผม97ครั้งที่4ครับ เราจะสุ่ม10ครั้งครับ หาผู้โชคดี10คน แล้วก็มาลุ้น1คนครับผม50 49ครับผม ครั้งที่4ได้49ครับ หมายเลข49เราจะลบออกเหมือนเดิมครับผม ครั้งที่5ครับ กดเลยครับผม หมายเลข 6 9 6 7 6 4 6 4ครับผมรอบนี้ ครั้งที่5ได้64ครับ เราก็จะไปลบออกเหมือนเดิมครับผม64ลบออกครับ ครั้งที่6ครับผม หมายเลข20 10หมายเลข11ครับผม ครั้งที่6ได้หมายเลข11แล้วก็ไปลบออกเหมือนเดิมครับหมายเลข11ลบออกไป ครั้งที่7ครับผม เราลุ้นดูครับ หมายเลขที่เท่าไหร่ หมายเลข243 242ครับผม ครั้งที่7ได้หมายเลข242เราก็จะไปลบออกเหมือนเดิมครับ242นี่ครับผม ลบออกครับ ครั้งที่8ครับผม ไปเลยครับ หมายเลข17165เรียบร้อยครับผม165ครับผมครั้งที่8เราไปลบออกเหมือนเดิมครับ165ต่อไปเลยครับผม หมายเลขครั้งที่9หมายเลขอะไรจะมาครับ หมายเลข1มาครับผมเขาเป็นหมายเลข1หมายเลข1หมายเลข30 34 33ครับผมรอบนี้ ครั้งที่9 33เราบอกเหมือนเดิมครับผมหมายเลข33ครั้งที่10ครับ เรามาลุ้นดูครับว่าใครเป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายครับผม1 2 3ครั้งที่10หมายเลขเท่าไหร่ครับผม80 8 9 7 75ครับผมรอบนี้ หมายเลขที่10 75เราก็จะเอาหมายเลขทั้งหมด10ครั้งที่เราสุ่มมาเมื่อกี้ เพื่อไปหมุนหาผู้โชคดี1คนครับผม ทั้งหมด10คนครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีครับ กดเลยนะครับ1 2 3ลุ้นไปพร้อมกันครับผมว่าเราจะได้หมายเลขเท่าไหร่ มาแล้วครับมาแล้วครับ หมายเลข49 79เหมา49ครับผมรอบนี้ หมายเลข49ผู้โชคดีได้เอลซ่าป้ายเหลืองครับ เราไปดูผู้โชคดีกันครับผมหมายเลข49 55 54 53 52 51แล้วก็50ครับผม หมายเลข49ลุ้นครับผม ไปดูผู้โชคดีครับหมายเลข49เจอแล้วครับผม ผู้โชคดีได้รับเอลซ่าป้ายเหลืองครับ คนนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของผม ทั้งหมด256คนครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามาเล่นด้วยกัน สำหรับใครที่ไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจไปครับผม ผู้ติดตามครบ800คนก็ แจกอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะขึ้นรูปวงร้อยดูนะครับรอบนี้ แต่ว่าผู้ติดตามครบ 1,000 แจกเอลซ่าป้ายเหลืองแน่นอนครับผม ขึ้นรูปดูเหมือนกันครับรอบนี้ เอลซ่าป้ายเหลืองตัวนี้ครับ ไม่ต้องเสียใจไปครับผมใครที่ยังไม่ได้ มีโอกาสเยอะครับผม ก็ กิจกรรมเล่นไม่ยากครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจกติกาก็ ผมจะทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ใต้คลิปนะครับก็ทักมาสอบถามกติกาได้ กติกาง่ายมากครับผมแล้วก็ลิงก์กลุ่มที่ผมจะแจกครับผมผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นกลุ่มนี้ ผมจะถ้าครบ800คนผมก็จะโพสต์ลงกลุ่มครับผม ให้มาร่วมกิจกรรมกันครับ ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆครับผม ผู้ติดตามครบ800คนก็แจก ID ป้ายเหลืองเวล2เวล3 1 ID ครับผม เป็นการสุ่ม แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็มีเอลซ่าอยู่ด้วยครับผม1 ID ครับ ถ้าดวงดีก็อาจได้เอลซ่าครับผม ผู้ติดตามครบ 1,000 เอลซ่าป้ายเหลืองครับผม เอลซ่าป้ายเหลืองแน่นอนครับรอบนี้ ผู้ติดตาม800 900ก็แจกเหมือนกันครับ ก็ เรามาเล่นกิจกรรมด้วยกันครับผม ระหว่างนี้ก็ดู PVP ไปก่อนครับ เราเจอกับทีมป้าย L level 78ครับ มีทั้งเพิ่มแร่ครับผมทั้งหนืด แล้วก็โดนเพิ่มแร่ไปแล้วครับ9ตัว10ตัวครับผม น่าจะสู้ไหวอยู่ครับ ไอเทมมาแล้วครับผม ไอเทมกลับครับกันไว้ก่อนครับป้ายเหลืองอย่างเราครับ ต้องเล่นใจเย็นๆครับผมใจร้อนไม่ได้ เจอเพิ่มแร่อีกครับผม เพิ่มแร่10ตัวครับ สู้เขาคุณอาทิตย์ ป้ายเหลืองตัวร้ายสู้เขาครับผม น่าจะไหวอยู่ครับเกมนี้ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเกมนี้เราชนะครับ การเล่นป้ายเหลืองก็ควรระวังครับผม ระวังเพิ่มแร่ตัวบินแล้วก็หนืดแร่ครับผม3อย่างนี้ครับ ถ้าเราเจอ บอสเคกับดูริยางครับสองตัวนี้อย่าไปเล่นด้วยครับผม อย่าไปเล่นด้วย เพิ่มหนูหนืดแร่นี้ทรมานมากครับ หนืดแร่หนักมาก นะครับเกมที่2ครับผม ต้องระวังให้ดีครับ เวลาศัตรูใช้ไอเทมมาเราต้องสังเกตดีๆครับผม ถ้าพลาดนิดเดียวคือแพ้เลยนะครับ จะอยู่เกมหนึ่งครับ พลาดใช้ไอเทมไป โดนเพิ่มแร่รัวๆครับ แล้วก็แพ้ครับผม เกมนี้เราก็น่าจะไหวอยู่ครับ เหมือนกับว่าเกมนี้ไม่มีเพิ่มแร่ครับ แต่ก็ชิวๆหน่อยครับไม่มีเพิ่มแร่ เอามาแล้วครับเอาเพิ่มอีกครับมีเพิ่มแร่ครับผมมีเพิ่ม เราน่าจะไหวอยู่ครับเกมนี้ เริ่มชิดบ้านแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาเล่นกิจกรรมของผม คลิปหน้าครบ800คน800ผู้ติดตาม แจก ID อีก1 ID ครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ